แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันทนความเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูกล้วยอีกเช่นเคย วันนี้ครูกล้วยจะมาสอนหน่วยที่ 19 ฤดูกาลเรื่องที่ 2 ฤดูร้อน ฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาดูสาระน่ารู้เกี่ยวกับฤดูร้อนเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ ฤดูร้อนเริ่มต้นประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม เป็นฤดูที่มีอากาศร้อนที่สุด โดยทั่วไปจะมีความร้อนและชื้นเป็นอย่างมากโดยในเวลากลางวัน และเวลากลางวันจะยาวนานกว่าตอนกลางคืน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอากาศร้อนเราควรแต่งกายอย่างไรไปดูกันเลย อันแรกใส่เสื้อยืดนะคะอันที่สองต่อไปค่ะ เสื้อกล้าม ค่ะ ต่อไปค่ะ รองเท้าแตะ ต่อไปค่ะ กางเกงขาสั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเลยนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ในฤดูร้อนจะมีอะไรบ้างนะเด็กๆทราบไหมคะว่าจะมีอะไรบ้างเรามาดูอันแรก อะไรคะ พัดลม อันที่สองอะไรเอ่ยหมวกเอาไว้ใส่กันแดดนะคะ อันที่สาม พัดเอาไว้พัดเมื่อเวลาเราร้อนอันสุดท้ายคืออะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊ง แว่นตากันแดดนั่นเองเรามาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ วันนี้ครูก้อยมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆทั้งหมด3คำเดี๋ยวเรามาดูคำแรก ให้เด็กๆอ่านตามครูกล้วยนะคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะเด็กๆมาดูคำแรก yellow yellow สีเหลืองสะกดตามนะคะ Y E L L O W yellow yellow สะกดอีกหนึ่งรอบนะคะ Y E L L O W yellow แปลว่าสีเหลืองคำต่อไปเลยค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้คืออะไรคะ มันคืออะไรคะ มันคือสนามหญ้าใช่ไหมคะ สนามหญ้าเดี๋ยวเด็กๆสะกดตามครูกล้วยนะคะ Y A R D Y A R D yard Y A R D yard สนามหญ้าเดี๋ยวสะกดอีกคำหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะลูก Y A R D yard สนามหญ้าคำต่อไปเลยค่ะ คำนี้คืออะไรนะเด็กๆทราบไหมคะว่าอันนี้คือรูปอะไรคะ อันนี้คือรูปลูกดิ่งหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโยโย่เดี๋ยวสะกดตามครูกล้วยนะคะ Y O Y O โยโย่ Y O Y O โยโย่ลูกดิ่ง สำหรับวันนี้ครูกล้วยมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเลยนะมาฝากเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกิจกรรมใบงานการบ้านชุดบันทึกร่องรอย หน้า 35 เดี๋ยวมาฟังคำสั่งเลยนะคะให้เด็กๆดูภาพแล้วเขียนสระอิ ลงในช่องให้สัมพันธ์กับภาพ ต่อไปค่ะชุดใบงานการบ้านชุดเสริมทักษะหน้า 34 ให้เด็กๆดูภาพแล้วบอกลักษณะในฤดูร้อนฝึกเขียนอักษรตัว Y และอ่านออกเสียงคำศัพท์ให้ถูกต้องหน้าสุดท้ายกิจกรรมเสริม กิจกรรมสร้างสรรค์หน้า 61 ให้เด็กๆประดิษฐ์หมวกแฟนซีไว้สำหรับใส่ในฤดูร้อนตามขั้นตอนที่กำหนดให้เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย